สุดก็คิดว่าน่าจะเป็นราศีสิงห์
ราศีสิงห์ค่ะจริงเหรอ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะแบบเฮ้ยไอ้แบบรู้ตัวว่าเป็นคนแบบรักง่ายไหนเร็วหรือเปล่าไม่จริง ๆ ผมจริงใจและรักทุกคนตลอดเวลานะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมอ่านพื้นดวงเนี่ยเขาบอกว่าพื้นดวงราศีสิงห์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสนใจในสิ่งต่างๆเนี่ยอย่างจริงจังเนี่ยในช่วงระยะเวลาแค่แป๊บเดียว แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไม่ผมนั่งฟังพี่เหมียววิเคราะห์อยู่
เดี๋ยวคอยดูนะระวังสายหลัง
ระวังนะครับ ในศาสตร์ของการทำนายมีอยู่สองสายคือสายขาวกับสายดำ
ครับผมว่าไม่มีอีกสายเขียว
สายเขียว
ก็อันนี้ยังไม่ดำเท่าไหร่ยังเขียวเขียวอยู่
เขียวมันเกินดำแล้ว จะเน่าแล้วมาน้องพี่ค่ะน้องพี่ตอบว่าราศี กุมค่ะพี่บิ๊กค่ะ พี่บิ๊กทำไมคะได้
พอดีอย่างพี่บิ๊กเนี่ยเขาเป็นพิธีกรอย่างพี่คนอื่นๆยังเป็นนักแสดงเป็นอะไรก็จะเจอพวกเดิมๆคนเดิมๆแต่ว่าพี่บิ๊กเป็นพิธีกรก็อาจจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดเขาไม่ได้เป็นพิธีกรเขาก็ได้เลือกตั้งหลายคนนะครับผม
เอามาสายเขียวของเราสายเขียวตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ
ครับน้องไอซ์นะฮะ
เพราะคุณบอกว่าราศีไหนใช่ไหมคะไม่ใช่ช่วงนี้
ถูกต้องครับ
สิงห์เนี่ยมันมาเขาเป็นราศีเนี้ยเพราะว่าลักษณะจะเหมือนสิงโตคุณดูสิสิงโตอ่ะตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียกี่ตัว
หลายตัว แล้วของเจ๊รักง่ายไหนเร็วเบื่อเร็วอะไรไหม
เฮ้ยเจ๊ไม่เจ๊
ไม่รักใครเลย
ไม่ รักหมดแล้วทุกคนไอ้คนข้างหน้าเข้ามาก่อนเลย ไม่เลือก
มาแม่หมูค่ะแม่หมูตอบว่าราศี สิงห์ค่ะน้องไอซ์
เหรอฮะ
น้องไอซ์ค่ะ
ครับทำไมครับ
จริงๆเล็งไว้มีสองคนนะน้องไอซ์กับน้อง
มีคนกระซิบว่าคุณเปลี่ยนตลอดเวลา นี่ พราย
ก็ระหว่างไอซ์กับบิ๊กไงเปลี่ยนเอ๊ะบิ๊กดีหรือไอซ์ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปมาตกที่น้องไอซ์ดีกว่าเพราะว่า จากที่พูดคุยเนี่ยน้องบิ๊กเขาดูหนักแน่นมั่นคง
โอ้โห
นะคะ ก็สำหรับน้องไอซ์เนี่ยเท่าที่พูดคุยกันมาเนี่ยคนนี้ต้องยกมือให้เลยนะคะกันล่อนมาก
น้องเขาแพรว
น้องเขาแพรวพราวมากกันล่อนมาก
เพราะฉะนั้นก็เลยตอบเป็นราศีสิงห์นะคะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องตอบราศี กุมค่ะน้องนิดค่ะ ทำไม
แหมก็บอกอยู่แล้วว่ากุมก็กุมหัวใจอย่างเงี้ยคือด้วยบุคลิกเขาดูแบบว่า กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กุ๊กกิ๊กเหรอครับ
ไม่เวลา
ผู้หญิงเขาดูยังไงล่ะครับ
ไม่เวลาเขายิ้มแล้วแววตาเขาแล้วแบบเวลาเขายิ้มเขายิ้มกลุ้มกลิ่มขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
บางคนอาจจะรู้สึกมีเซ็กแอปเปิลกับ บุคลิกผู้ชายแบบนี้ ลิกผู้ชายแบบ
เราอะเรามีกับโกติ คนอื่นเราไม่รู้สึกอะไรด้วยเลย
พอเห็นโกติปุ๊บซีดเลยซีดเลย
แซ็กเข้าไปใจ
อ่ะดูที่น้องบิ๊กนะคะ
คอมด้วย
น้องซันครับ
ครับ
น้องซันตอบว่าราศี
มังกร
ราศีมังกร
ใครอ่ะพี่ตาย
คือผมคิดง่ายๆคือคิดว่าความเป็นมังกรครับ บินได้เดินได้พ่นไฟได้ครับ ครับ เหมือนมีทุกอย่างพร้อม
ครับผม
มีทุกอย่างพร้อมไม่ต้องการใครแล้วอย่างเงี้ยอาจจะแบบเอามาเล่นแล้วก็ทิ้งหาใหม่อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
รู้จักซันมา
มันลึกว่า
โอ้โหซันนี่แบบไม่ธรรมดาเนี่ย
สรุปผิด ครับผม
ออกตัวซะแล้ว
พ่นไฟได้ด้วย
อาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่รักง่ายนายเร็วที่สุดคือราศี เมถุนครับ
ราศีที่รักง่ายนายเร็วเป็นราศีที่คนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีอันที่จริงไม่ใช่เลยครับมันเป็นการให้ข้อมูล ที่จะต้องขยายความต่อว่าท่านที่เกิดในราศีเมถุนเป็นคนรักอิสระ โดยสถิติแล้วมักแต่งงานหรือตกลงปรงใจครองคู่นั้นยาก คนที่เกิดในราศีเมถุนเป็นราศีธาตุลมคนที่เกิดในราศีตุลราศีกุมก็ธาตุลม มีความหมายถึงใน3ราศีนี้เป็นคนรักง่ายเบื่อง่ายแต่ชัดเจนที่สุดคือชาวราศีเมถุนและที่สำคัญนะครับ คุณที่เกิดในราศีเมถุนไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้ทุกคน หรือประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่เป็นไปทั้งชีวิต จะเป็นรุนแรงที่สุดในห้วงช่วงชีวิตในวัยต้นชีวิตคือตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงอายุประมาณ 30 ปีแต่หลังจากอายุ 30 ปีไปแล้วจะเบื่อหน่าย สภาพที่ว้าเหวเปล่าเปลี่ยว สภาพที่เกิดความรู้สึกไม่มีใครเป็นเพื่อนใจและวันเวลาที่ผ่านไปกับอายุที่มากขึ้นการต่อสู้ในการงานจะรู้สึกเบื่อเซ็งล้าและทุกข์แล้วรู้สึกว่าไม่มีใครจึงต้องทำให้ต้องหาคู่แท้คุณที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยคู่แท้เป็นคนมีนิสัยเหมือนครูอาจารย์เป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนจริงจังเป็นคนตรง จะทำให้ท่านที่เกิดในราศีเมถุนหยุด ความเบื่อหน่ายหยุดความเจ้าชู้เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่รักง่ายนายเร็วที่สุดได้แก่ชาวราศีเมถุนฟันธงครับ
เป็นคนรักอิสระ จะต้องได้คู่ครองแบบมีอายุและเจ้าระเบียบ เดี๋ยวฟังอีกยังไม่จบ เป็นครูบาอาจารย์ ถ้าจะเหมาะก็ต้องเป็นอาจารย์แม่ แต่ก็มีถึงวัยหนึ่งของช่วงชีวิตจะหยุดไปเอง คิดว่าจะหยุดช่วงสักอายุเท่าไหร่ดีจ๊ะน้อง
<laughs> ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าถามว่าตอนนี้เนี่ยเป็นไหมก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พูดถึงแบบเรื่องแฟนอะไรอย่างเดียวนะคือเป็นคนเราเป็นคนที่แบบว่ารักอิสระ
ครับผม
ถามว่าตอนนี้มีแฟนไหมไม่มีที่ไม่มีแฟนเพราะว่าเราชอบอยู่กับเพื่อนๆมากกว่าเราคิดว่ามันสนุกมากกว่านึกถึงเวลามีแฟนอะไรเงี้ยตกกลางคืนมานอนคุยโทรศัพท์กันคนเดียวอย่างเงี้ย
ต้องโทรหากัน
อะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบว่าเป็นโสดอะไรเงี้ยเราไม่มีแฟนเราก็แบบว่าอยากคุยกับเพื่อนคนไหนก็ได้ อยากไปเล่นตอนไหนก็ได้อยากทำอะไรกับใครก็ได้
หมายถึงว่าเราจะได้ไปกับใครก็ได้ง่าย
ใช่
มันมีอิสระไงคะคุณขาและอีกอย่างตอนนี้ก็ต้องเร่งเรียนด้วย
มีอิสระใช่ครับ
เห็นบอกว่าเริ่มปีหน้าเนี่ยก็จะต้องเอาจริงเอาจังกับเรียนมากขึ้น
ครับ
เรียนหมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือจริงๆตอนนี้เนี่ยลิศทำงานไปด้วยแล้วก็ บินกลับไปขอนแก่นไปทบทวนบทเรียนด้วยนะครับก็ทำสองอย่างเลยตอนปีหน้า
ถ้างั้นเริ่มเรียนจริงจังเนี่ยงานก็จะต้อง
ครับ ก็ต้องลดลงเอาเรียนเป็นหลักครับ
ลดใช
ห่มอฤทธิ์แล้วคุณเรียนทางสายไหนสาขาวิชา
ต
ต้องไปเลือกตอน
อนนี้ยังไม่เลือกครับ
คือมีในใจไหมจะ
ต้องไปเลือกตอนปีไหน
มีในใจแล้วตอนนี้อยากเป็น skin ครับแบบผิวหนัง
ผิวหนัง
ดูแลผิว
ใช่ครับ
อ้าวอาจารย์ลิงมามีอะไรให้น้อง
นี่นะครับนี่นะครับพระตรีมูรตินะครับจากสถาบันพยากรศาสตร์นะครับอาจารย์ลักษณ์นี่นำมามอบให้เลยการเงินได้หมด
ตรีหมายถึง3นะคะหมายถึงทั้งเรื่องของความรักการงานแล้วก็สุขภาพ
ครับ สุขภาพ
โอ
นะดูแล
้
จะได้เป็นคุณหมอสมใจนะคร
ขอบคุณคร
ครบัเลยโชคั
บ
บขอบคุณครับ
ดีค่ะน้องฤทธิ์โชคดีครับ
ครับ
โชคดีค่ะ
หมอครับ
ฮะ
999 บาท
ขายด้วย
อ่ะถูกไปทั้งหมด2คนนะคะคือคุณแม่นุกแล้วก็พี่บิ๊กนั่นเอง
เรียบร้อยตอบทุก ครับ ช่วงหน้าสิ
เอาแรงๆหน่อยได้ไหมฮะอาจารย์ลิงฮะ
จัดให้ช่วงหน้าแรง
สักครู่เดียวค่ะ